นั้นวันนี้ถามนิดนึงฮะเพราะทุกครั้งที่คุณฟ้าให้สัมภาษณ์ทุกครั้งที่คุณฟ้าออกรายการที่ช่อง 8 หรือที่คุณผู้ชมเห็นจะบอกเสมอว่าหวยนั้นเป็นของ
ครู
แล้ววันนี้คุณยังยืนยันเหมือนเดิมไหม
ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิมว่าเป็นของครู
ค่ะ
คุณไม่กลัวคนเขาด่าหรอคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว คุณโดนจิตวิทยาหมู่ไหมคุณอาจจะเชื่อเอ้ยเป็นของครูเป็นไปได้ไหมคุณโดนจิตวิทยาหมู่
ก็ยัง อ๋อไม่ค่ะ
อ่ะนั้นผมถามเลยฮะตอนนี้มีรายงานข่าวเขาบอกกันบอกว่าตอนนี้เนี่ย ครูปรีชา FC วงแตกแล้วเหรอฮะหลังจากครูปรีชาโดนกองปราบจับแจ้งความเท็จไปแล้ว1ข้อหาโดนปปป.อีกว่าสนับสนุนเจ้าหน้าที่กระทำความผิด คนที่เคยเกาะกันแน่นๆครูปรีชา FC เริ่มแตกเหรอฮะจริงเหรอฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่เลย นะคะ
มันเกี่ยวกับอะไร
ฟ้าบอกขอถอนตัว ถอย
ฮะ คุณละครหรือเปล่า
ไม่ละครแต่ยังมีแต่นะ
อ่ะมีเงื่อนไขอ่ะยังไงฮะอ่ะเชิญ
แต่ คือยังเป็นกำลังใจให้พยานทั้งหมดนะคะให้สู้เจ๊เกียวเจ๊พัดเจ้บ้าบิ่นให้สู้เหมือนเดิม
เดี๋ยวคำว่าถอนตัวแปลว่าอะไรฮะตามความหมายของคุณ
ขอไม่ยุ่งดีกว่าให้ครอบครัวทางฝั่งครูเขาตัดสินใจเองดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว เมื่อวันก่อนคุณยังรักกันดีกับครู คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะวันครั้งแรกที่ผบ.ตร.แถลงข่าวแล้วมีการออกหมายจับครูปรีชากับเจ๊บ้าบิ่น
ค่ะ
ในรายการนี้เราให้คุณฟ้าใช้โทรศัพท์คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะหลังจบรายการนี่ผมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยคุณร้องห่มร้องไห้คุณบอกว่ามันไม่ยุติธรรมกับครูและเจ๊บ้าบิ่น
ค่ะ
และคุณก็ไปร้องไห้ต่อที่กองปราบ
ค่ะ
คนบอกว่า คุณบ้าหรือเปล่าอะไรเนี่ยทำไมร้องห่มร้องวันนี้คุณอยู่ดีถอนตัวผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะสิ
ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์ค่ะ
มันเกิดจากอะไร ทั้งที่คุณรักกันดีนะแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนมีการเปิดเผยด้วยว่าโอ้ยภาพลูกสาวคุณฟ้าไปเที่ยวไปเล่นที่บ้านครูปรีชาคุณยังบอกอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมรักกันดีทุกอย่างหรือแม้แต่การแถลงข่าวครั้งล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณก็ยังอยู่กับครูปรีชา
ถ้า
ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
คือตอนนี้ฟ้าไม่คือเหมือนกับเรา ไม่อยากให้ทางครูเนี่ย นะคะ ลำบากใจ เอาเป็นว่าให้ทางญาติพี่น้องเขาเป็นคนตัดสินใจดีกว่า
เอาอย่างนี้ผมบอกตามตรงเลยคุณถูกตำรวจข่มขู่หรือเปล่าฮะ
ตำรวจข่มขู่มีค่ะ
ข่มขู่ยังไงฮะอธิบายฮะ
ก็จะออกหมายจับฟ้าเหมือนกัน
อ่ะนั้นผมอ่านคำให้สัมภาษณ์นั่นก็คือพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางประโยคที่พูดถึงคุณอยู่ตรงนี้ฮะเขาบอกว่ากรณีที่คุณฟ้าออกมาเคลื่อนไหวรายวันต้องพิจารณาว่าจะเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่เพราะตำรวจจับตาอยู่เช่นกันว่ามีอะไรที่ไปกระทบการทำงานของตำรวจหรือไม่แต่เบื้องต้นสั่งการตำรวจใช้ความอดทนในการทำงานอย่าไปเป็นคู่กรณีด้วยแต่ถ้ามีบุคคลที่3ถูกพาดพิงและรับผลกระทบก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีกับ
ค่ะ
คุณฟ้าได้ เป็นเพราะการให้สัมภาษณ์นี้ของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วยหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยว
ใช่
และ ตำรวจข่มขู่ยังไง
ก็มีการฝากมาเตือน ค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าฟ้าก็ วิพากษ์วิจารณ์ในฐานะประชาชนคนธรรมดานะคะไม่ได้ให้หน่วยงานเสื่อมเสียหรืออะไร
อ่ะ ครับ อ่ะผมถามทนายเดชาเลยฮะคุณฟ้าวันนี้ประกาศถอนตัวแต่คุณผู้ชมก็คงจะทราบว่าคุณฟ้านั้นไปออกรายการไปให้สัมภาษณ์ต่างๆตำรวจไปเก็บอย่างเช่นถอดเทปรายการเจาะประเด็นไปถอดเทปรายการนั้นไปเอาคำให้สัมภาษณ์ที่นี่มาแล้วมาดำเนินคดีได้ไหมฮะ
นะคะ
คืออย่างนี้การที่ คุณฟ้าเนี่ยก็ฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งวิพากษ์วิจารณ์การทำงานเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว นะเพราะเขาเป็นข้าราชการเป็นหน่วยงานของรัฐนะฮะเหมือนกับมีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านพลตำรวจเอกศรีวรานะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดไปวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่สุจริตเนี่ยอันนี้ถึงจะมีความผิด
อืม อืมอืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเป็นกองบัญชาการใหญ่
อืม
นะผมว่าเขาแมนพอเขาไม่มาเล่นอะไรกับ คุณฟ้าหรอก
วันนี้คุณก็ยังพูดเลยว่าคุณยังเชื่อว่าหวยเป็นของครูแต่และคุณก็มาปกป้องครูออกมาปกป้องคนต่างๆแต่วันนี้คุณบอกว่าคุณจะช่วยเหลือเฉพาะพยานครูเท่านั้น คุณไม่ช่วยครูแล้วหรอไม่รักครูแล้วหรอ
ฟ้าก็เชียร์ครูนะคะแต่ก็คงทำได้แค่เชียร์แหละค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
คะ
มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคุณเข้าไปวุ่นวายในชีวิตของครูจนคนไม่พอใจหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อ่ะนั้นผมถามเลยฮะมันเกิดอะไรอ่ะทำไมคุณถึง จะช่วยแต่พยานแล้วครูล่ะแปลว่าคุณจะไม่ไปบ้านครูจะไม่ไปมาหาสู่จะไม่คุยกับครูอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะคือฟ้าไม่อยากให้คำสัมภาษณ์ของฟ้าเนี่ยมันเป็นประเด็น
ยังไงอ่ะ
เพราะว่าเวลาฟ้าให้สัมภาษณ์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มันก็จะมีการถามมันจะมีการจี้ครูบีบครูหรืออะไรก็ตามแต่
อ่า อืม อืม
อาจจะทำให้พี่น้องครูไม่สบายใจ
อืม
นะคะ
นั้นผมอ่ะตรงไปตรงมาเลยฮะ
ฟ้าก็ไม่ขอก้าวล่วงแล้วกันถ้าอย่างนั้น
นั้นผมถามอย่างตรงไปตรงมาเลยเพราะตอนนี้ มีข่าวบอกว่าเนื่องมาจากว่า ฝั่งครูเห็นแก่ตัวตอนนี้ปล่อยพยานให้ไปเชิญชะตากรรมไม่ว่าจะเป็นเจ๊พัดเจ้บ้าบิ่นสารพัดเจ๊ที่ขายหวยเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณไม่พอใจ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ผ่านมาฟ้าก็บอกตรงนะ
อ่า
ฟ้าก็อยากจะให้ เห็นใจพยานเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็เดือดร้อนนะคะ
อืม
มีน้ำใจซึ่งกันและกันช่วยเหลือกันเพราะว่าเขาก็สู้ด้วยกันมาตลอด
อืม อืม อืม
ไม่ว่าจะโดนข่าวฟ้าเนี่ยจะนิ่งไม่ว่าจะโดนข่าวอะไรมากระทบกระทั่งก็ตามแต่อย่าลืมว่ามันเกาะกลุ่มกันน่ะมันดี
อืม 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 อืม
นะคะ วันนี้ก็อยากจะ ให้กำลังใจเจ๊ ยืนบนความถูกต้องอย่างเดียว
คุณให้กำลังใจแต่เจ๊ครูล่ะ
ก็ให้กำลังใจค่ะสู้แต่ครูต้องสู้ให้สุดนะ
ครูเคยให้กำลังใจคุณไหมครูเคยพูดถึงกระแสข่าวที่มันถาโถมเข้ามาคุณทั้งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับหวย30 ล้านเลย
ก็มีบ้าง
มีบ้างยังไงบ้างโทรมาไหมหรือไปเจอหน้าครูแล้วก็ให้กำลังใจพูดอะไรไหม
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยคุยเรื่องนี้กันค่ะ
ไม่คุยเรื่องส่วนตัวกัน
ค่ะ
ที่เป็นข่าวเป็นข่าวกับคุณ
แต่ พยานจะเข้าใจเพราะว่าผู้หญิง จะเข้าใจ
คุณน้อยใจครูปรีชาอะไรไหม
ไม่ค่ะไม่เลย ไม่ได้น้อยใจอะไรเลยแต่ทีนี้ว่าเราแค่ เวลาเราให้สัมภาษณ์ไปเราเหมือนกับยังไงล่ะไปทำให้เขากดดันหรือเปล่าครอบครัวเขาไม่สบายใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นประเด็นต่อหรือเปล่า
เพราะตั้งแต่แรกที่คุณฟ้าเคยบอกรายการที่นี่และคุณฟ้าออกตัวปกป้องและผมเคยถามว่าครูปรีชาเขายังบอกเลยเขาไม่รู้จักคุณจนตอนหลังคุณบอกว่าไม่เห็นเหรอคะเขาก็ออกมาครูก็ออกมาบอกว่ารู้จักกับฟ้ามันตั้งแต่จุดนั้นแล้วหรือเปล่าหรือมันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันระหองระแหงจนทำให้ วันนี้ผมใช้คำว่าแตกหักได้ไหม
ไม่ใช่แตกหัก ฟ้าก็ยังอยู่เชียร์เจ๊เหมือนเดิมเชียร์ทุกคนเหมือนเดิมแต่ว่าแค่ลดบทบาทตัวเองตรงเกี่ยวกับคดีหวย30 ล้านเท่านั้นเองค่ะ
นะฮะ นั้นนอกจากนี้ฮะ
ฟ้าขอฝากแง่คิดไว้อย่างหนึ่งนะคะการที่เราจะทำอะไรเนี่ย ให้ถึงฝั่งหรือถึงประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องไปแบบพร้อมเพรียง แล้วก็จะต้องให้กำลังใจกันไม่ใช่ไปกันคนละทิศละทาง ต้องอดทนใช่
ไป เราขออนุญาตเบรกก่อนดีกว่าคุณผู้ชมแน่ใจนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่อีก2 วันคุณบอกว่าดิฉันจะกลับมายืนข้างครูดิฉันจะกลับมาให้สัมภาษณ์อีก เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาบอกว่าคุณฟ้ารายวันแล้วฮะ
<laughs>
เขาบอกว่าไม่ใช่มีแค่คุณคนเดียวที่ถอนตัวถ้าคุณผู้ชมจำได้ ครูปรีชามีทนายความนะฮะอาจจะไม่ได้หล่อเหมือนทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดนะฮะแต่เป็นทนายความที่ไปในวันที่มีการประกันตัวด้วยนะฮะที่ศาลอาญาเนี่ยนะฮะ ทนายเกรียงไกรทนายคนนั้นเขาไม่อยู่แล้วเหรอฮะ คุณเจอครูปรีชาครั้งสุดท้ายวันไหนฮะเพราะจริงๆแล้ววันศุกร์คุณยังนั่งฟังแถลงข่าวผบ.ตร.กับครูอยู่เลยแปลว่าวันนั้นเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าวันศุกร์หรือวันอื่น
ใช่ล่าสุดก็คือ
แปลว่าคุณเจอครูปรีชาครั้งสุดท้ายและติดต่อกันก็คือวันศุกร์วันนั้น
ใช่ค่ะ
ที่มีการนั่งดูแถลงข่าวร่วมกันของผบ.ตร.แต่คุณได้ยินมาว่าทนายความที่ทำคดีให้กับครูปรีชาถอนตัว
ค่ะ
มีใครถอนตัวหรือสละเรืออีกไหมฮะที่คุณรู้
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะคือแปลว่าที่เหลือยังอยู่
ยังอยู่ค่ะยังอยู่เหมือนเดิม
แล้วทำไมคุณจะทิ้งครูกลางทางแบบนี้ล่ะ
พี่ตุ๋ยยังไม่ทิ้งซะเลยนะยังเชียร์อยู่
คุณยังเชียร์อยู่แต่ตอนนี้
แค่ลดบทบาทตัวเองลง
ขอลดบทบาทลง
ใช่
อะไรที่จะทำให้คุณกลับมายืนข้างเหมือนเดิมกลับมายืนเดินหน้าเหมือนเดิมยืนด้านหน้าเพราะตอนนี้คุณบอกว่าคุณขอถอยอยู่หลังฉาก
ก็อยากให้ครูเนี่ยสู้ด้วย ความถูกต้อง สู้เพื่อพยานที่เขาบริสุทธิ์อยู่เสียสละตัวเองออกมาค่ะ ออกมาเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ผิด สู้ค่ะ